สวัสดีครับ พบกับผมอ้วนมอเตอร์ไซค์คนเดิมนะครับสำหรับ ช่วงนี้นะครับเป็นในช่วงของตั้งสแตนด์ออนไลน์นะครับก็เป็นที่รู้กันครับหลากหลายปัญหาที่ส่งกันเข้ามานะฮะสารพันปัญหามีคำตอบทุกคำตอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่ตั้งแต่ 50 ซีซีจนถึง 1,100 2,000 ซีซี 3,000 ซีซีรถยนต์ก็ตอบได้นะครับถ้าผมมีความรู้คำถามฝากเข้ามานะครับน้อง ทางกองนะฮะ ส่งคำถามเข้ามาให้นะครับน้องคนนี้นะครับ ถามมาว่าอยากจะหารถนะฮะไว้ให้แฟนใช้สักหนึ่งคันแฟนขับรถยังไม่ค่อยแข็งแรงนักนะฮะก็อยากหารถเล็กๆที่ขี่ง่ายๆนะฮะดูแลรักษาง่ายๆมาใช้งานเขาถามมาว่า HONDA Chaly นะฮะ ซื้อได้เท่าไหร่ครับอานะฮะเขาถามมาเขาบอกว่าเขามีอย่างที่ผมเกริ่นไปครับแฟนอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานคงจะใช้งานในส่วนของไปจ่ายกับข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แต่เขาระบุมาว่าอยากได้เป็น HONDA Chaly ครับสำหรับ HONDA Chaly นะครับถ้าน้องๆหรือพี่ๆหรือลุงๆอาๆยังมองไม่เห็นภาพ HONDA Chaly ก็คือรถมอเตอร์ไซค์นะฮะขนาดเล็กนะฮะก็คือมินิไบค์อีกหนึ่งรุ่นนะฮะแล้วสำหรับ HONDA Chaly ตัวนี้นะครับรูปร่างของเขาก็จะเล็กๆล้อเล็กๆนะครับก็ประมาณถามว่าเป็นชาติพันธุ์เดียวกับมังกี้ไหมก็ไกลๆนะครับเขาก็เป็นแบบญาติห่างๆของมังกี้แต่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะฮะล้อเล็กๆแล้วก็มีตะกร้าด้วยนะครับแล้วก็เบาะยาวๆสามารถขี่ได้ซ้อนได้ CC ก็ประมาณ 50 cc บล็อกเครื่องพื้นฐานก็น่าจะเป็นบล็อกเครื่องตัวเดียวกับ Honda Dream อะไรประมาณนี้นะครับน่าใช้งานครับสำหรับ HONDA Chaly รุ่นนี้นะครับเราเกริ่นให้รู้จักกันแล้วนะครับคำถามนะฮะที่ถามมานะฝากมาว่ารถรุ่นนี้เขาซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่มันอยู่ที่ตรงนี้นะมันจะตอบราคาไป 100% ไม่ได้ 15,000 16,000 17,000 18,000 ถึง 20,000 ต่ำกว่า 15,000 ลงมา 10,000 5,000 3,000 2,000 ก็มีขายอยู่ที่สภาพรถนะครับ ว่าถ้าเป็นรถเดิมๆไม่ได้ทำอะไรมาเลยนะฮะรถสภาพขี่ได้แต่ไม่สวยสีไม่สวยมีผุบ้างอะไรบ้างก็ราคาก็ลดหลั่นลงไปแต่ถ้าจะเอารถสวยเลยทำมาแล้วบิ้วมาแล้วทำมาเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้พร้อมขี่นะครับสีก็สวยด้วยตัวถังไม่มีผุล้อไม่ผุราคามันก็อัพขึ้นไปตามราคาแต่เรทมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ผมเริ่มต้นตั้งแต่เลย 3,000 5,000 10,000 15,000 ถึง 20,000 อาจจะเลยไปถึง 25,000 30,000 เมื่อสมัยที่เขารุ่งสุดๆอ่ะมันก็มี ถามว่าทำไมแพงก็อาจจะเป็นล้อแต่งอาจจะเป็นของแต่งจากญี่ปุ่นทาเกกาวะพักเท้า ขาตั้งทาเกกาวะอะไรเงี้ยมีหมดราคาระดับนี้อยู่ที่ความพอใจของเราเราเซ็ตงบประมาณไว้ว่ามีงบเท่าไหร่อยากได้เท่าไหร่นะครับส่วนคำถามที่2นะครับฝากถามมาว่ารถรุ่นนี้มีแบบเกียร์ออโต้ด้วยหรือใช่ครับรถ Chaly 50 cc เนี่ยนะครับมีแบบเกียร์ธรรมดานะฮะคือเกียร์เข้าเกียร์ต้องเข้าเกียร์แล้วก็แบบเกียร์ออโต้ด้วยแต่แบบเกียร์ออโต้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนัก เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ซื้อไปใช้งานซื้อเก็บซื้อไปอะไรกันนะฮะไม่ค่อยได้ออกมาวิ่งจริงๆจังๆเท่ากับรถเกียร์ธรรมดารถเกียร์ออโต้ที่ผมสังเกตดูนะเขาจะเป็นไฟหน้าเหลี่ยมๆนะสังเกตดูจะแตกต่างจากชาลี ตัวเกียร์ธรรมดานะครับมีขายครับตัวเกียร์ออโต้ก็ถ้าถามว่ายังหาได้ไหมก็ยังพอหาได้นะครับสำหรับรถเกียร์ออโต้ก็ผมเองก็ ถวิลหาเหมือนกันนะครับรถเกียร์ไอตัวชาลีเกียร์ออโต้เนี่ยอยากได้เหมือนกันคำถามที่3นะครับถามมาว่ารถรุ่นนี้มีทะเบียนหรือเปล่าครับมีทะเบียนนะครับแต่หลังๆมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่เขาจดทะเบียนได้เนี่ยเขามีทะเบียนรถพวกนี้นะที่สิงห์บุรีอุทัยธานีอยุธยานะผมเห็นเยอะนะครับมีทะเบียนด้วยมีทะเบียนแท้ด้วยนะครับตรงนั้นเองผมเคยจะไปหลอกซื้อแกนะแต่ก็ไม่ได้หรอกพอไปถามปุ๊บราคาอัพเลยอ๋อไม่ขายหรอกหลานเขาไม่ให้ขายมาถามหลายคนแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเขาห่วงกันนะรถพวกนี้ยิ่งมีทะเบียนด้วยเขาเก็บกันมากกว่านะครับคำถามที่4ครับดูแลรักษา ลำบากไหมครับไม่นะฮะดูแลรักษาก็เหมือนการดูแลรักษารถ จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ทั่วไปนะครับก็คือการขับขี่มีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับมีการดูแลตรวจเช็คในเรื่องของลมยางนะครับมีการล้างทำความสะอาดปกติเลยครับไม่มีปัญหาอะไร 50 ซีซีดูแลง่ายประหยัดน้ำมันด้วยนะครับไม่ยากครับดูแลง่ายครับคำถามที่5นะครับฝากถามมาว่าวิธีเลือกซื้อดูยังไงเอาแบบซื้อไปใช้ไม่ได้ซื้อไปซ่อม ก็อย่างที่ผมบอกแหละครับ รถที่มันพร้อมใช้งานราคามันก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับวิธีดูไม่ยากครับก็ดูจากเริ่มต้นจากการสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์โอเคเครื่องยนต์เดินดีเดินเบานะฮะนิ่งๆเงียบๆนะครับไม่มีเสียงแปลกปลอมสภาพสีสันโอเคสีสันด้วยราคาที่หมื่นกว่ากับ 20,000 ต้องเป็นสีสันที่สวยงามนะครับหรือจะเก็บเดิมมาให้เรานะฮะล้อไม่มีผุตัวถังไม่มีผุคาบูเดิมไหมคาบูเดิมยังเดินนิ่งเดินเงียบได้โอเคถ้าเน้นอีกเรื่องนึงนะครับผมไม่ชอบรถที่ประมาณว่า standard แต่เจาะตรงคาบูให้มันคาบูมาลอยโดยใช้คาบูเวฟมาใส่ใช้คาบูดีมาใส่ อันนั้นมันก็ต้องอีกราคาหนึ่งถามว่าสวยไหมมันก็สวยตามสไตล์พี่แต่ผมอยากได้เดิมๆก็ต้องเลือกคาบูเดิมๆนะครับแล้วก็ไฟระบบไฟต้องติดต้องใช้งานทำงานได้ปกติแต่เตอดังนะครับเลือกซื้อได้เลยสตาร์ทง่ายเดินเบาได้ขี่สบายโชคดี ขี่ได้เลยครับส่วนคำถามต่อมานะครับถามมาอีกว่า ถ้าไม่ใช้รุ่นนี้ ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าจะซื้อรุ่นไหนให้เธอเอาแบบขี่สบายไม่ต้องเรื่องมากที่สำคัญต้องสตาร์ทง่าย Honda Dax อันนั้นไม่ต้องห่วงเลยเรื่องสตาร์ทง่ายเพราะสตาร์ทง่ายอยู่แล้วระบบสตาร์ทน่าจะเป็นระบบ นิ้วสตาร์ทแล้วนะฮะแล้วก็รถใหม่อ่ะไม่ต้องดูแลอะไรเยอะมากมายเลยขี่ถ่ายน้ำมันเครื่องเติมน้ำมันใช้งานขี่ดูแลรักษามันสบายเลยครับใช้ลืมนะฮะเพราะว่าการันตีครับเครื่อง Honda นะครับเขาใช้งานทนทานประหยัดนะครับแล้วก็แข็งแรงแต่ถ้าไม่เอา Dax ก็มีทางเลือกให้อีกในส่วนรถสไตล์นี้ก็ถ้าเป็นของ ชิปปี้ไหมนะฮะ Chaly ชิปปี้นะฮะหรือไม่ก็เป็นมังกี้นะครับมันก็หลากหลายตัวเลือกดีอยู่ที่ทุนทรัพย์เราด้วยนะครับนะครับคำถามที่ทางบ้านฝากถามมาเกี่ยวกับเรื่อง HONDA Chaly นะครับก็มีคำถามเพียงเท่านี้นะครับก็อย่างที่บอกละครับมีคำถามอะไรที่อยากให้เราตอบปัญหาเพื่อแก้ไขหรือถามมาเพื่อเป็นแนวทางในการเป็นข้อมูลในการเลือกซื้อรถจักรยานยนต์รุ่นนั้นๆยี่ห้อนั้นๆผมตอบหมดนะครับไม่มีปิดบังว่ากันตรงๆอะไรดีบอกดีอะไรไม่ดีบอกไม่ดีเฮ้ยซื้อได้ครับเฮ้ยอย่าซื้อเฮ้ยด้วยราคานี้ถูกไปแพงไปเต็มที่ครับสำหรับตั้งสแตนด์ออนไลน์นะครับที่ยังดูแลโดยผมนะฮะอาอ้วนมอเตอร์ไซค์คนเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เวลาหมดลงตรงนี้แล้วนะครับต้องกราบขอบคุณมากๆนะครับกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครั้งนี้เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากด้วยครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ